สวัสดีครับทุกคนผม richyTH นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมารีวิว ทิวลี่ทวินจัมโบ้นะครับ รสช็อกโกแลต and ส้มนะครับช็อกโกแลตกับส้มนะครับ ผมก็เพิ่งเคย <coughs> ได้เห็นรสนี้มานะครับ ถือว่าน่ากินมากครับซองละห้าบาทนะครับ งั้นวันนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับนี่ โอ้มันมีนี่ด้วยครับ ติดตามความสนุกได้ที่ Facebook ทิวลี่ ไทยแลนด์นะครับ <coughs> ครับนี่แล้วก็มาเปิดซองนะครับ เข้าสู่ช่วง ASMR นะครับ อืม อืม กินมาแล้วนะครับสำหรับทิวลี่ทวินนะครับจัมโบ้รส ส้ม and ช็อกโกแลตนะครับ ก็ ถือว่าค่อนข้างอร่อยนะครับ ตามสไตล์ทิวลี่นะครับช็อกโกแลตก็เป็น ช็อกโกแลต สไตล์ทิวลี่นะครับ ออกหวานๆนิดๆนะครับ แล้วส่วนตัวไส้ด้านในนะครับ รู้สึกว่าจะมีความเปรี้ยวนิดๆนะครับ แต่ไม่เปรี้ยวมากนะครับ แต่ก็มีค่อนข้างที่จะแบบ fruity fruity หน่อยนะครับ ก็เปรี้ยวหวานๆนิดๆนะครับ ถือว่ากำลังดีนะครับ ก็ ก็พอกินเข้าไปมันก็ค่อนข้างจะตัดกับตัวช็อกโกแลตหน่อยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้รสชาติแบบตัดโดดตัด แบบรสชาติจัดจ้านอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่า ตัวช็อกโกแลตตัวช็อกโกแลตก็หวานๆละมุนละมุนนะครับ ตัว ไส้ที่เป็นไส้ส้มส้มก็ ไม่ได้เปรี้ยวโดดนะครับ ก็ถือว่า กำลังดีนะครับ ก็เข้ากันได้ ได้อยู่พอสมควรนะครับ ก็ใช้ได้นะครับสำหรับ ทิวลี่ทวินนะครับ จัมโบ้รสส้ม and ช็อกโกแลตนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปใหม่จะมาทุก <coughs> วันศุกร์นะครับ แล้วก็ผมจะมี channel TikTok นะครับ คลิปใหม่ก็จะมาทุกวันศุกร์เหมือนกันนะครับ ก็สามารถติดตามมันได้ครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ สแกนจ่ายเงินได้นะครับ ผ่าน คิว อาร์ Code นี้เลยนะครับ เป็นกำลังใจสนับสนุนให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ลืมสนับสนุนผมด้วยครับ บายครับ